เอ๋ มิราสวนกลับสั้นๆ หลังชาวเน็ตถามครูไพบูลย์โสดแล้ว กลับมาคืนดีไหม ต้องบอกว่าล่าสุดทางด้านของเอ๋ มิรานั้นก็ได้สวนกลับสั้นๆ หลังชาวเน็ตถามกลางโซเชียล ครูไพบูลย์โสดแล้ว กลับมาคืนดีไหม งานนี้ตอบกลับแค่คำเดียวสั้นๆ จากกรณีเมื่อวันที่ 15 มกราคมที่ผ่านมา นักร้องดังอย่างกระต่าย พรรณนิภานั้น ได้ออกมาประกาศปิดฉากรักเลิกสามีครูไพบูลย์เป็นที่เรียบร้อย โดยสาวกระต่ายนั้นได้ออกมาประกาศว่าได้ตัดสินใจแยกทางกับอดีตสามีครูไพบูลย์แล้ว และได้เปลี่ยนสถานะจากสามีภรรยามาเป็นเพียงแค่พ่อและแม่ของลูกเท่านั้น และก่อนหน้านี้เอ๋ มิราอดีตภรรยาของครูไพบูลย์ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวแล้ว หลังครูไพบูลย์เลิกกับภรรยากระต่าย พรรณนิภาที่จบกันไปไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ได้ออกมาเคลื่อนไหวแล้วค่ะ โดยได้โพสต์ภาพยิ้มแก้มฉีก พร้อมระบุแคปชั่นว่าคำตอบของหัวใจอยู่ในรอยยิ้มเราไปหมดแล้วนะ #ยิ้มแก้มฉีก ก่อนที่ชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ว่าไปดูฝั่งนู้นเลิกเมีย บาปบุญมันเห็นชาตินี้ค่ะ ซึ่งเอ๋ มิราก็เข้าไปตอบกลับทันทีสั้นๆเจ็บจี๊ดว่ากรรมใครกรรมมันจ้า และล่าสุดต้องบอกว่าทำเอาชาวเน็ตแห่คอมเมนต์สนั่น เมื่อทางด้านอดีตภรรยาอย่างเอ๋ มิรานั้น ได้ออกมาตอบกลับชาวเน็ตสั้นๆ หลังเธอนั้นได้โพสต์คลิปวิดีโอใน TikTok ขณะกำลังเต้นอย่างสนุกสนานในสถาบันบันเทิงแห่งหนึ่ง งานนี้ชาวเน็ตได้เข้ามาคอมเมนต์ถามเป็นภาษาอีสานว่าตอนนี้ครูไพบูลย์โสด อยากกลับมาคืนดีกับครูไพบูลย์ไหม ซึ่งเธอนั้นก็ได้ตอบกลับทันทีว่าเซาซึ่งแปลว่าหยุดหรือพักก่อน งานนี้บอกเลยว่าทำเอาชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมาย